นุสรณ์เล็กและก็เดวิดมอทัศนัย โชว์ความพละกำลังกันซะก่อนว่าเป็นยังไงนานๆได้เจอเจอกัน คิดถึงกันไหมวะ เข้าไปชิดกันหน่อยลูกอยู่ห่างได้ไม่ได้เจอกัน ทางด้าน อนุสรณ์เล็ก ยกที่หนึ่ง อนุสรณ์เล็กวางและ สาดแข้งขวาเจาะระบูเรือใบ ให้อยู่มัด ปับได้แข้งให้ได้ อนุสรณ์เล็กวางไปสองดอก สีดำเปรี้ย เดวิดเดินเข้าไปยังไม่ทำอะไร เดวิดเดินเข้าไป อนุสรณ์เล็กวางแข้งอีกแล้วหนึ่งดอก เดวิดเดินเข้าไป อนุสรณ์เล็กวางแข้งขวา คู่นี้จบกันที่ แปดพัน บาทเองครับ อนุสรณ์เล็กวางอีกแล้ว เดวิดโอ้ มีสวนแล้วเดวิดก็เริ่มมีสวนแล้ว หายกแล้ว ระหว่างเดวิดมอทัศนัยครับฉายานักชกเจ้าน้ำตาวัน อาจารย์รุ่นที่เป็นคนตั้งให้นะ อนุสรณ์เล็กสอสง่าโคกโพยิมครับทางด้านฝ่ายน้ำเงิน เดวิดเดินหน้าเข้าไป อนุสรณ์เล็กตอบโต้บ้าง วางแข้ง อนุสรณ์ เดวิด อนุสรณ์แลกกันคนละดอกสำหรับแข้ง เดวิดได้แข้งขวา เดวิดได้แข้งซ้าย เออไม่เป็นไรหมดวิดหมดวิด แต่ระวังระวัง ไอ้เยียบเยียบเยียบเข้าไป อยู่ห่างไม่ได้ต่อยกันแน่นอน เข้าก็ชิดกันนิดนึง ให้แฟนมวยพี่น้องผิดหวังไหนๆก็มาดูมาชมมาเชียร์กันแล้ว มีอะไรมีอะไรขนออกมา สู้ให้ใจขาดสู้ให้สุดใจ เลยให้จ้าจ้า ให้เห็นดำเห็นแดงกันวันนี้ระวังเดวิดเจอกับอนุสรณ์ จะปักไว้เลย ว่าความแข็งแกร่งประกาศศักดิ์ศรีว่าใครจะเป็น แชมป์นะที่นี่ กับธีรพงศ์ออกศึกครั้งที่หนึ่ง เดวิดมอทัศนัยอนุสรณ์เล็กสอสง่าโคกโพยิม เดวิด เดวิดแทงเขา เดวิดวางเขา อนุสรณ์เดินหน้าเข้าไปหาเดวิดวางแข้งขวาสาดแข้งขวา อ้าวเดวิดว่าไงอนุสรณ์ว่าไงเดวิด อนุสรณ์เดินหน้าถือเข้ามาแทงต่ำระวังแทงต่ำลูกแทงต่ำ อนุสรณ์เดินหน้ามาถูกเดวิดสกัดได้แข้งขวา หมดยกที่สอง
ก็ผ่านพ้นไปกับพี่น้องก็จะเริ่มครับพี่น้องหัวหน้าค่ายมวย ยกที่สาม
ยกที่สามเริ่มขึ้นบอกว่าพี่เลี้ยงลง เจ๊กินตลาดกันถึงเหลือก็เหลือให้สักไว้สักชามเด้อ ให้กันหัว ท่านเลขากันหน่อย เอามายกที่สามเปรียบรูปแบบในกอดรัดกันละ เริ่มวางเข่าแล้วทีนี้ เดวิด ธนู อนุสรณ์เล็ก เดวิด อนุสรณ์เล็กเออ รอจังหวะรอจังหวะรอจังหวะอ้าว ทีนี้สงครามเข่าก็จะเริ่มขึ้น เพราะว่ามีเข่ามีเข่าเดวิดอนุสรณ์เล็กเดินหน้าเข้ามาต่อยซ้ายขวา อนุสรณ์เล็กว่าไงเออ เดวิด เดวิดวิ่งอนุสรณ์เล็กโอ้ได้เข่าแล้ว เดวิดบุกเข้าไป อนุสรณ์โอ้ ศอกดอกนี้เขาเดวิดไม่ธรรมดา อันตรายอันตราย ทุกวินาทีอันตรายเกิดขึ้นได้ อย่ากระพริบตา จะมีนับมีน็อกไหมจะมีนับมีน็อกไหม ระวังระวัง อนุสรณ์เล็กทางด้านฝ่ายน้ำเงิน เดวิดมอร์ทางด้านฝ่ายแดงนุ่งกางเกงสีเหลือง เอาอนุสรณ์เล็ก เดวิดวางแข้ง เดวิดได้เข่าเดวิดวิ่งแทงเข่า เดวิดวิ่งแทงเข่าอนุสรณ์เล็กแทงเข่า เอามากายแยกออกมายกที่สามแล้วยกที่สามแล้วอนุสรณ์เล็กเดินหน้าวาง สาดแข้งเมมาสวนเดวิดว่าไง เดินหน้าบุกเข้าไป อนุสรณ์เล็กอนุสรณ์เล็กวิ่ง อนุสรณ์เล็กวิ่งเข้าไปเลย เกมนี้ไม่ได้ฟังแล้ว มาเวทีนี้จะประกาศศักดิ์ศรีคนรู้ว่าพี่น้องชาวกำเลยให้รู้ว่า อนุสรณ์เล็กสอสง่าโคกโพยิม มาวันนี้ขอสักครั้งเถอะ เอาให้ได้ดับให้ได้เดวิดนี่ เดินหน้าลุยเข้าไป อนุสรณ์เล็กวางแข้งขวา อ๋อเดวิดเดวิดอ้าวมีศอก เหน็บในเหน็บในเหน็บในเดวิดเหน็บในแล้ว เดวิดเหน็บในละ เออเออ อ้าวอนุสรณ์เล็กวิ่งเข้าไปแล้วอ้าวเดวิดว่าไงแก้เกมถอดเกมแก้เกมถอดเกม เลยเข้าไปอนุสรณ์เล็กวิ่งเข้าไปโดนเดวิดสกัดโอ้โห อนุสรณ์เล็กมีศอกด้วย เอาละเกมนี้มัน มันพยาคามันพยาคา เอาไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงไปเดินหน้าเข้าไป อนุสรณ์เล็กเดวิดเดวิดแทงเขา อนุสรณ์เล็กได้เขาเหมือนกัน กรรมการบอกว่าแยกฟังกันเนี่ยว่าท่าน เอ้าอนุสรณ์เล็กได้อีกแล้วเอ้า อนุสรณ์เล็กตีเขาเดวิดตีเขา อนุสรณ์เล็กอนุสรณ์ตีเขา เดวิดตีเขา มันรื่นมันเลื่อน เอาหมดยกที่สามเลยครับ
เปิดยก ป้า มวยคู่นี้เนี่ยป่านพิษกันมาแล้วสิบปี มาเห็นกันแล้วเอากันอย่างใหญ่
ก็เซ็ตพื้นพร้อมมันจังประเมิน ยกที่สี่เริ่มขึ้นหนึ่งลำระหว่างเดวิดเดินหน้าบุกเข้าไป เดวิดเดินหน้าไป อนุสรณ์เล็กโอ้ ได้ดอกได้สวนได้ดอกได้สวนสวยงามมากๆโอ้ ดอกนี้ดอกนี้น่ากลัวเอ้า อนุสรณ์เล็กวางละได้ที่ละได้ที่แล้วว่าไงเดวิดแก้เกม แก้เกมแก้เกมแก้เกม อนุสรณ์เล็กเดินหน้าเข้ามาอนุสรณ์เล็กเดินหน้าเข้ามา อนุสรณ์เล็กเดินหน้าเข้ามา เดวิดว่าไง เดวิดว่าไง อ่าขยับเข้าไปเอาชิดกันหน่อยชิดชิดกันหน่อย เอาแต่โค้งหัวผู้บรร ได้แล้ววะนากูก็ได้ อ้าวอ้าว ลูกดอกของอนุสรณ์นี่ไม่ธรรมดาบอกว่างานนี้จะประกาศศักดิ์ศรีที่อากาศอำนวยให้คนรับทราบให้พี่น้องแฟนบอลรับทราบว่าอนุสรณ์ได้ขอประกาศหน่อยเดินทางมาจาก ห้องภูแถวภูพานวันนี้ จะมาให้ได้จะมาปราบเดวิดให้ได้วัน อ้าวยกที่สี่ยกที่สี่แล้ว อ้าวอ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ็บอกว่าเสมอกันแล้วมาสมันเกินหรือเปล่านี่ อนุสรณ์เดินหน้าเข้าไปอ้าวอนุสรณ์เดวิดอ้าว อนุสรณ์ อนุสรณ์เดวิดอ้าวได้คนละดอกได้คนละดอกได้คนละดอกแก้เกมแก้เกม อ้าวเดวิดเจาะละเจาะฐานล่างละเดวิดเจาะฐานล่างอนุสรณ์ เดินหน้าเข้ามา อนุสรณ์เดินหน้าเข้ามา เดวิดสวนอนุสรณ์เดินหน้าเข้ามา อนุสรณ์เดินหน้าเข้ามา เอาได้ดอกได้ดอกอนุสรณ์ได้ดอกอีกแล้ว เอาหมดยกที่สี่เอาคู่ต่อไปครับจะตัวเลยครับคมเพชรอสุชาตินะครับขึ้นทางด้านฝ่ายแดงและมาใหม่สิงห์เรโนขึ้นทางด้านฝ่ายน้ำเงิน ยกสุดท้ายทักทายกันเลย อนุสรณ์เล็กสอสง่าครอบครัวยินเดวิดมอทัศนัย อนุสรณ์เล็ก ทางด้านฝ่ายน้ำเงิน เดวิดมอทัศนัยทางด้านฝ่ายแดง ได้ดอกแล้ววางแข้งขวาสาดเข้ามาเต็มๆของเดวิดสาดแข้งซ้ายต่อหนึ่งดอก อนุสรณ์เล็กก็วางแข้งขวาโอ้โห อนุสรณ์ เดวิด อนุสรณ์ อนุสรณ์ อ่าทีนี้อนุสรณ์วิ่งหน้าเข้าไป อนุสรณ์ เดวิด ได้ดอกได้จังหวะสองสำหรับเดวิด ไอ้ฉายานักชกชาติน้ำตาลโอ้ดอกนี้เก็บ แล้วเราก็ดอกนี้เก็บไปนาน เดวิดเดินหน้าเข้าไป เดินหน้าเข้าไป อนุสรณ์เล็ก อนุสรณ์เดวิด อนุสรณ์ ยกสุดท้ายยกสุด สุดท้ายแล้วยกสุดท้ายแล้ว อนุสรณ์เดินหน้าไปผลแล้ว เดินหน้าเข้าไป เป็นความมันที่ถูกใจจริงๆสำหรับแฟนมวยพี่น้องวันนี้ หมดยกสุดท้ายครับ
ก็อดใจรอครับอดใจรอใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆครับ
ก็เป็นว่าหันหน้าประธานเดวิด